มาดูเรื่องของความร่วมมือระหว่างรัฐบาลกับกองทัพไทยกันบ้างนะคะนายกรัฐมนตรีก็ตรวจเยี่ยมกองบัญชาการกองทัพไทยยืนยันเลยบอกว่าพร้อมจะทำงานร่วมกันโดยไม่มีความหวาดระแวงกันอีกต่อไปค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับเมื่อวานท่านไปตรวจเยี่ยมกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นครั้งแรกนะครับโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการเหล่าทัพให้การต้อนรับหลังจากรับฟังการบรรยายสรุปนะครับภารกิจของกองทัพแล้วท่านก็มีการมอบนโยบายกับกองทัพแล้วด้วยนายกรัฐมนตรีท่านออกมาแถลงข่าวนะครับยืนยันว่าพร้อมที่จะทำงานร่วมกันกับกองทัพแหมคำนี้มีทุกครั้งที่ท่านไปเกี่ยวกับกองทัพนะฮะโดยไม่มีความหวาดระแวงต่อกันเพราะต่างมีเป้าหมายเดียวกันคือทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนไปฟังเสียงของเธอครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่า ก็ เราทำงานด้วยกันรู้สึกดีใจภูมิใจนะคะก็ดิฉันเอง เป็นผู้หญิงนะคะการทำงานร่วมกับทางกองทัพก็เป็นเรื่องที่ยากในครั้งแรกแต่หลังจากที่เราได้มีการพูดคุยกันนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางกองทัพเองทุกท่านนะคะก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันก็เชื่อว่าเราทำงานด้วยกัน ได้ค่ะบนความเข้าใจพื้นฐานเดียวกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศต่างๆเราต้องร่วมกันสร้างค่ะให้เกิดความปรองดองและความสงบสุขของคนในชาติ
เช่นเดียวกับพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์นะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ยืนยันเลยว่าพร้อมทำตามนโยบายของรัฐบาลเชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีจะทำให้เกิดความปรองดองได้เพราะว่าทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ
เท่าที่ดูบรรยากาศของรัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยมั่นใจไหมคะว่ารัฐบาลนี้จะสามารถ ร่วมกันสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นได้ในช่วงรัฐบาลนี้ค่ะ
มันต้องได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมมั่นใจเพราะว่าท่าน เหมือนท่านยังทำงานไม่มีวันหยุดเลยนะครับ
ขอบคุณ
แล้วก็ จากการที่ทำเนี่ยของเราเนี่ยเราทุ่มเทให้เราทำอย่างที่เคยบอกว่าเราทำ มากกว่าหน้าที่ที่เรารับเนี่ยเราทุ่มเทเพื่อให้ ส่วนรวมเนี่ยไปข้างหน้านะครับแล้วก็